ກາບສະບາຍດີເນາະທຸກທ່ານ, ມື້ນີ້ມາພົບກັບລາຍການອ້າຍນິດພາທ່ຽວ. ມື້ນີ້ຫັ້ນນະ ຊິພາທຸກທ່ານໄປຢ້ຽມຊົມເນາະ, ໄປເມືອງແບງ, ໄປເມືອງແບງ, ຊຶ່ງຂ້າພະເຈົ້າຊິກຳລັງຈະເດີນທາງອອກຈາກແຂວງອຸດົມໄຊໄປເມືອງແບງເນາະ, ໄປເມືອງແບງ. ແລ້ວຈະເຂດຊາຍແດນແລ້ວนะครับ เขตชายแดนระหว่างเมืองไซเนาะ หรือว่าอำเภอเมืองไซกับอำเภอเมืองแบงครับ แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังจะไปอำเภอเมืองแบงนะ อำเภอเมืองแบง อำเภอแบงนะครับ เพราะว่าเป็นอำเภอที่ผมเกิดที่นั่น แล้วก็บ้านผมก็อยู่ที่นั่นนะครับ ผมก็เลยกำลังเดินทางไป กำลังเดินทางไปเมืองแบง แล้วก็ใน EP นี้ก็คือผมจะพาทุกท่านนะครับ ไป หมายถึงว่าหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านของ ตกของอำเภอเมืองแบง ໂອເຄ ມາພົບກັບບ້ານທຳອິດເລີຍເນາະ ທີ່ວ່າເຂົ້າຊາຍແດນອຸດົມໄຊມາ ຄືບ້ານເພຫົວນ້ຳ. ອັນນີ້ຄືບ້ານເພຫົວນ້ຳ ຈະເປັນຊົນເຜົ່າຂອງເຜົ່າມົ້ງนะครับ อันนี้จะเป็นชนเผ่าของเผ่าม้ง ເພຫົວນ້ຳก็น่าจะแปลว่า <laughs> มันอยู่หัวน้ำเนาะ อยู่ต้นน้ำของแม่น้ำแบงนะครับ แม่น้ำแบงนะครับ ระหว่างสองข้างทางจะมีการขายมันแก้วนะครับ มันแก้ว อันนี้บ้านเพหัวน้ำนะครับ บ้านแรกที่เรา ตรงนี้จะเป็นชนเผ่ากะมุนะครับ กะมุ กะมุกับม้งอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ກຳລັງເດີນທາງມາຮອດບ້ານນາປ່າເໜືອເນາະ. อันนี้คือบ้านนาป่าเหนือนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นบ้านลื้อ บ้านลื้อเหมือนกันนะ บ้านลื้อเหมือนกัน แล้วก็จะมีวัดอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนทางซ้ายมือ แต่ว่ามองไม่เห็นนะ เรามองไม่เห็น เห็นบันไดไหมครับ ครับ บันไดขึ้นไป อันนี้เขาเรียกว่านาปาเหนือ <coughs> ห่างๆกันหน่อย <laughs> อันนี้ก็อยู่ในเขตนาปาเหนือ จะส่วนมากหมู่บ้านก็จะติดริมแม่น้ำนะครับ นี่คือแม่น้ำแบง แม่น้ำแบง แต่ว่าน้ำไม่ค่อยมีละเขาตัดไม้ทำลายป่าอะไรหมดเยอะเนาะมันก็เลยแบบว่า น้ำก็เลยไม่ค่อยมีละตอนนี้ แห้งหมดละ แล้วก็นี่ก็เป็นนาปาใต้ครับนี่บ้านนาปาใต้ วัดก็อยู่ด้านบ้านบนนะครับ วัด นะครับ อันนี้คือหมู่บ้านใหญ่นะ เห็นไหมวัด อันนี้หมู่บ้านใหญ่อยู่ครับ จะมีสุขศาลาหรือว่าโรง พยาบาลประจำตำบลอยู่ด้วย อันนี้คือหมู่บ้านใหญ่ นาปา อันนี้คือนาปาใต้ บ้านกิ่วสังวันนะครับ กิ่วสังวัน อันนี้จะเป็นเผ่าม้ง เป็นเผ่าม้งนะครับ เพิ่งมีการฉลองกุดอะไรนะ บุญปีใหม่เผ่าม้งไปเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นชนเผ่าม้ง อันนี้เรามาถึงหมู่บ้านนาแมดนะครับ หมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านนาแมด ก็จะเป็นหมู่บ้านนี้ก็จะมีโรงเรียนนะ จะเป็นมศนาแมดก็คือในขงเขต เมืองแบงเนี่ยจะมี หลายโรงเรียนนะที่ถึงม.7 ตรงนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่ว่า 4-5 หมู่บ้านเข้ามาเรียนตรงนี้ก็เข้ามาเรียนตรงนี้ อันนี้ก็ใหญ่นะครับ มันจะหมู่บ้านจะไปด้านจะขยายออกไปด้านข้างนะครับ กว้างมากประมาณ100 กว่าหรือว่า200 กว่าหลังคาเรือนละมั้ง นะควรนะครับ ต่อมานะครับ พบกับหมู่บ้าน อันนี้หมู่บ้านทามืนนะครับ หมู่บ้านทามืนนี้จะมีน้ำตกตาดนะครับ เขาเรียกว่าน้ำแจนะ waterfall นะครับ น้ำแจ waterfall นี่สวยมากนะครับ สวยมาก ถ้าหากว่าช่องของ YouTube NP Sabaidee นะ ทะลุพันเมื่อไหร่นี่จะพามาเที่ยวน้ำตกตาดตรงนี้เลยสัญญาว่าจะพาไปปิกนิกเลยไปปิกนิกเลยนะ จะพาไปดูว่าน้ำตกนี้เป็นยังไงบ้าง สวยมากสวยมาก
Looking up, life moves in waves, it keeps changing.
อันนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านทำมือนะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านลื้อเหมือนกัน ก็จะมีวัดนะครับ จะมีวัด ถ้าเป็นลาวเป็นลื้อเป็นอะไรพวกนี้ส่วนมากก็จะมีวัดนะครับ จะมีวัด
Close my eyes and feel you hold my hand just
เราเดินทางมาถึงบ้านปางทองแล้วนะครับ ปางทอง บ้านปางทอง
sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in
ส่วนมากก็คนก็จะขายของกันตามถนนนะตามริมถนนนะครับ อันนี้จะเป็นออร์แกนิกเลย จะเป็นแบบธรรมชาติที่เขาทำที่เขาปลูกอยู่ในสวนในฟาร์มของเขานะครับ แล้วก็มาขายเพื่ออาศัยให้คนที่ว่าขี่รถไปนะครับ ขี่รถผ่านแล้วก็เขาเห็นเขาก็จอดซื้ออะไรอย่างนี้นะเขาก็หารายได้อย่างนี้ครับหารายได้ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าซื้อพริกเกลือแป้งอะไรนะผงชูรสอะไรอย่างนี้นะครับ มอแล้วเนาะไกลๆจะฮอดอันไกลๆจะฮอดที่นั่นแล้วเนาะมีหาอาหารอยู่คิมน้ำได้นี่บ่เห็นเดินทางมาฮอดหมู่บ้าน บ้านปางยมบ้านปางยม บ้านปางยม บ้านปางยมนี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน อันนี้จะเป็นหมู่บ้านขมุนะครับ เป็นหมู่บ้านขมุ อยู่ด้วยกัน ก็จะมีลาวมีเรืออะไรอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้คือหมู่บ้านปางยมอีกหมู่บ้านหนึ่งก็จะถึงหมู่บ้านผมแล้วครับ ที่ผมอยู่ อีกประมาณกิโลกว่าๆนะครับ จะถึงบ้านสิงแลนะครับ อยู่ด้านหน้าก็เป็นหมู่บ้านผมแล้วนะครับ อันนี้คือ เรากำลังจะถึงแล้วพี่น้อง เราจะถึงแล้ว เชียงแร เชียงแร เดินทางจากตรงนี้ไปปากแบง 89 กิโล มาถึงแล้วครับ เป็นไงครับทุกท่าน เรามาเดินทางออกตั้งแต่อุดมไซนะครับ อุดมไซ จนมาถึงตัวเมืองแบงแล้วนะครับ คือนี่ครับคือเมืองแบง เมืองแบงก็ไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ไม่ได้ใหญ่ หมายถึงว่าหมู่บ้านนะครับ ไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าพื้นที่เนื้อที่ของอำเภอจริงๆนี่ใหญ่นะครับ จะพูดไปแล้วใหญ่ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้คือ EP ที่ 2 นะครับ EP ที่ 2 ของອ້າຍນິດພາທ່ຽວนะครับ EP ที่ 2 ของອ້າຍຫນິດພາທຽ່ວ ส่วน EP ที่ 3 นั้นจะเป็นที่ไหนอย่างไร ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ บ๊ายบาย.